ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมก็ขออนุญาตนะฮะที่จะ เล่าถึงสิ่งที่ได้ไปค้นคว้ามานะครับ แล้วก็ประสบการณ์การทำงานนะฮะในเรื่องนี้นะฮะ ในแง่ที่ว่าประเทศไทยนะฮะควรจะ แบนนะฮะภาษาอังกฤษนะฮะก็คือควรจะห้ามใช้ห้ามขึ้นทะเบียนสารเคมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอ ชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ก็คือ ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรนะครับ คือไม่ได้มาขายสารเคมีหรือว่า ขายวัตถุ ออร์แกนิกนะฮะปราบศัตรูพืชอะไรนะฮะ เพียงแต่ว่ารับทุนวิจัยจากสสสนะฮะในการศึกษาเรื่องนี้นะครับ ผมเป็นแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะให้ความสนใจเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษนะครับ ผมยึดหลักระแวดระวังให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ก็คือ precautionary principle ซึ่งหมายความว่า เพียงมีข้อมูลที่ส่อว่าจะอันตรายเนี่ยนะฮะเราก็ต้องทำอะไรจริงจังแล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้คนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก ถึงจะต้องมาทำอะไรนะฮะ แล้วผมก็มีความเชื่อพื้นฐานว่าการผลิตอาหารโดยไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมันเป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงด้วย มีตัวอย่างในพื้นที่มากมายในเรื่องเหล่านี้ครับ คราวนี้ การที่จะคัดเลือกว่าสารเคมีอะไรบ้างที่ควรจะห้ามนะครับ ผมก็ใช้วิธีการรวบรวมข้อมูลนะฮะโดยการศึกษาบทเรียนทั้งของไทยและของต่างประเทศนะครับ ในแง่ของต่างประเทศนะครับ ก็มี ตัวอย่างนะฮะหลายอันนะครับ เช่น สารเคมีที่เราอาจจะเคยรู้จักดีนะฮะไดออกซินเนี่ยอันตรายสุดๆ อันนี้เป็นอดีตประธานาธิบดีของยูเครนนะฮะ หลังจากได้ไดออกซินไปนะฮะหน้าตาก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นะฮะสารเหลืองนะฮะที่เอาไปฉีด ในสงครามเวียดนามนะครับ ก็ก่อให้เกิดคนพิการมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกค้างอยู่นะฮะยังขจัดไม่หมดนะฮะ มีคน เสียชีวิตในสงครามก็ 2-3 ล้านคนใช่ไหมครับ แล้วก็ยังต้องพิการแต่กำเนิดตามมาอีก <coughs> โทษนะฮะ อีกหลายแสนคนแล้วก็ยัง ลูกหลานของทหารอเมริกันด้วยนะฮะ ที่กลับประเทศไปเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลต่อลูกหลานด้วยนะครับ ความตื่นตัวในเรื่องนี้ความจริงมานานมีมานานแล้วนะครับ ก็ 50 ปีได้นะครับ ที่ราเชลคาสันได้พูดถึง DDT ตอนนั้นนี่โฆษณาว่าเป็นสารเคมีที่ปลอดภัยมาก กินก็ได้นะฮะหลังๆเนี่ยถึงจะมาเห็นพิษภัยของมันนะฮะ ก็ ทำให้ มีผลกระทบต่อนกนะฮะมีผลกระทบต่อเหยี่ยว มีผลกระทบต่อคนนะฮะ เรื่องราวในอินเดียนี่ผมคิดว่าก็เป็นโศกนาฏกรรมนะฮะที่สะเทือนใจมากนะครับเมื่อโรงงานผลิตสารเคมีเกษตรก็คือยูเนียนคาร์บายระเบิดขึ้นมาใช่ไหมครับ นะฮะแล้วก็ ผู้คนในละแวกนั้น ล้มตายเป็นจำนวนมากนะฮะตัวเลขไม่แน่นอนนะครับบางรายงานบอกว่า10,000 คนนะฮะบางรายงานบอกว่า 20,000 คนนะฮะบางรายงานสูงถึง 80,000 ก็มีนะครับแล้วก็คือตายขณะนั้นแล้วก็ตายตามมาอีกนะฮะอีกมากมายนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นนะฮะในต่างประเทศนะฮะเป็นข่าวคึกโครมตอนนี้ยูเนียนคาร์บายก็ รู้สึกจะมีการเปลี่ยนเจ้าของนะครับก็คือบริษัทดาวเคมีคอลนะฮะไปเทคโอเวอร์นะครับตอนนี้ดาวเคมีคอลก็เป็นบริษัทที่ลงทุนอย่างหนักในประเทศไทยนะฮะเข้าใจว่าประเทศไทยในอนาคตก็จะเป็นผู้ผลิตสารเคมีส่งออกนะครับ ในสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็มีคนเป็นมะเร็งปีละ 1.5 ล้านนะฮะตายปีละ 600,000 นะฮะประมาณ 560,000 นะฮะ ซึ่งประธานาธิบดีก็ได้แต่งตั้งคณะผู้เชี่ยวชาญนะฮะบอกว่าจะทำยังไงดี คณะผู้เชี่ยวชาญก็ออกรายงานมาเมื่อปี 2010 บอกว่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องสารเคมีนะฮะเพราะว่า มีงานวิจัยนะฮะชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสารเคมีกับมะเร็งมากมายนะฮะ ลองดูรูปสักหน่อยนะฮะว่ามะเร็งอะไรบ้างนะครับมะเร็งสมองมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งไตเนื้อเยื่ออ่อนนะฮะมะเร็งเม็ดเลือดกระเพาะไขกระดูกนะฮะอัณฑะรังไข่นะฮะ แล้วก็ที่ไม่ใช่โรคมะเร็งเนี่ยเราก็พบว่าเรื่องของผิวหนังแข็งอัลไซเมอร์สมองเสื่อมนะฮะหอบหืดโรคของต่อมไร้ท่อที่เราพบมากนะฮะก็คือเบาหวานนะฮะ งานวิจัยนี้นะฮะมีงานวิจัยรองรับมากมายนะครับแล้วก็อเมริกาเองก็ลงทุนนะฮะว่า สุขภาพของเกษตรกรนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อใช้สารเคมีนะฮะเป็นงานวิจัยชิ้นใหญ่มาก นะฮะมีผู้คนอยู่ในโครงการเนี่ยร่วม 90,000 คนติดตามไปเป็น 10 ปีนะฮะตอนนี้ยังติดตามอยู่นะฮะทำในรัฐไอโอวากับรัฐนอร์ทแคโรไลนานะครับ มันเป็นงานวิจัยที่ใหญ่ที่สุดละในโลกนะฮะเพราะฉะนั้น ผลการวิจัยก็ชี้ให้เห็นถึงนะฮะความสัมพันธ์ของการใช้สารเคมีกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะเขาดูทั้งสารฆ่า เชื้อรานะฮะสารอบรม รมควันนะฮะแล้วก็ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งก็ผลการศึกษาออกมาเนี่ยเขาก็พบว่านะฮะในแง่ของมะเร็งเนี่ยก็มีมะเร็งหลายชนิดที่สัมพันธ์กันนะฮะ แล้วก็ที่ไม่ใช่มะเร็งอีกหลายชนิดนะฮะเรื่องของซึมเศร้าด้วยทำให้ จอตาหลุดลอกนะครับโรคระบบประสาทหอบหืดนะฮะเบาหวานนะฮะก็ อย่างเรื่องของมะเร็งนะฮะก็มีสารเคมีหลายตัวนะครับที่มีความสัมพันธ์นะฮะ สารเคมีเหล่านี้บ้านเราก็ใช้กันเยอะอยู่นะครับนะฮะอย่างเช่นโฟโนฟอสสัมพันธ์กับเรื่องของ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับนะฮะอัลดิคาร์บมะเร็งลำไส้นะครับเปอร์มิทรินมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ นะฮะสารกลุ่มออร์แกโนคลอรีนนะฮะก็มีเรื่องของต่อมลูกหมากก็คือต่อมลูกหมากเนี่ยนะฮะมีสารเคมีหลายตัวนะครับ นะฮะยาฆ่าหญ้าอะทราซีนก็มะเร็งหลายอวัยวะนะครับมะเร็งปอดนะฮะ เรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะฮะ ไขกระดูกนะฮะหรือต่อมน้ำเหลืองนะครับ นะฮะไดคาบ้านะฮะไดแคมบ้านะฮะก็มะเร็งปอดมะเร็งลำไส้นะครับ นะฮะก็อีกหลายอันนะครับ แล้วก็ ลินเดนนะฮะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับไดโครวอสนะฮะมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับ 2,4-D นะฮะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะทราซีนมะเร็งรังไข่นะฮะ แล้วก็อื่นๆอีกหลายตัวนะครับมะเร็ง ก็คือมะเร็ง ต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับก็สัมพันธ์กับสารเคมีหลายตัวนะครับ ยาฆ่าหญ้าไกลโฟเซตนะฮะก็สัมพันธ์กับมะเร็ง นะฮะ ไขกระดูกนะครับ multiple myeloma นะฮะ มะเร็งเต้านมนะฮะก็มีสารเคมีหลายตัวนะครับที่สัมพันธ์นะฮะ มะเร็งปอดก็มีสารเคมีหลายตัวนะฮะ ก็มีความเสี่ยงตั้งแต่ 1.9 เท่าจนกระทั่งถึง 5 เท่านะฮะของคนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเหล่านี้นะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญมากนะครับ แล้วก็มะเร็งในเด็กเนี่ยนะฮะมะเร็งสมองมะเร็ง เม็ดเลือดขาวมะเร็ง ต่อมน้ำเหลืองนะครับ นะฮะกลไกการเกิดมะเร็งนะฮะก็สามารถอธิบายได้หลายอย่างนะครับมันไปทำลายยีนมันไปกระตุ้นให้เกิดการแบ่งตัวนะฮะมันไปรบกวนฮอร์โมนนะฮะรบกวนระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่มะเร็งก็หลายตัวนะครับเช่นสัมพันธ์กับเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับภาวะซึมเศร้า นะฮะโรคพาร์กินสันนะฮะก็คือ ตัวสั่นมือสั่นนะครับ หลายตัวเลยนะครับแล้วก็เรื่องของจอตานะฮะเสื่อมนะฮะหลุดลอกเรื่องของหอบหืดนะฮะก็มีสารเคมีอีกหลายตัวนะครับแล้วก็รบกวนการทำงานของต่อมไรท่อนะครับ เรื่องของเบาหวานนะฮะในหญิงตั้งครรภ์นะครับ คราวนี้ดูนะฮะฝรั่งใช้สารเคมีนี้เขาป้องกันมิดชิดนะฮะแล้วยังเป็นโรคขนาดนี้คิดดูว่าบ้านเราป้องกันตัวเองแค่ไหน นะฮะ คราวนี้บทเรียนของยุโรปนะครับยุโรปก็ควบคุมเข้มเลยนะครับเมื่อมีการรวมตัวกันเนี่ยคณะกรรมการอาหารปลอดภัยเนี่ยนะครับก็ตั้งเกณฑ์ต่างๆที่เข้มงวดมากขึ้นทำให้สารเคมีจำนวนมากเนี่ยไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ตอนนี้เหลือแค่250ตัวแค่นั้นเองจาก 1,000 ตัวนะครับหลายตัวก็ไม่ผ่านนะฮะ เพราะว่าผลกระทบต่อสุขภาพสูงแล้วก็ ไม่สามารถเสนอข้อมูลความปลอดภัยได้นะครับคนที่จะมาขึ้นทะเบียนต้องเสนอข้อมูลความปลอดภัยนะฮะ แล้วช่วงหลังๆเข้มงวดขึ้นอีกนะฮะเพราะสารเคมีที่ออกฤทธิ์นะสารเคมีที่ผสมเข้าไปนะฮะก็ต้องถูกประเมินนะฮะเช่นเอาไปผสมให้มัน เขาเรียกว่าออกฤทธิ์เพิ่มนะฮะหรือเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นนะฮะหรือให้คงทนอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องถูกประเมินด้วยเช่นกันนะฮะก็มีเกณฑ์ขึ้นมานะครับ เกณฑ์ที่เรียกว่า Hazard Based Cut Off Criteria ก็คือว่ามันอันตรายไหมถ้าอันตรายต่อไปนี้ข้อใดข้อหนึ่งห้ามเลยแบนเลยนะครับ ก็คือกลายพันธุ์ก่อมะเร็งนะฮะมีผลต่ออวัยวะสืบพันธุ์ต่อมไร้ท่อตกค้างยาวนานนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับบทเรียนของประเทศเดนมาร์กเนี่ยนี่ก็เข้มงวดมากมีการตั้งเป้าเลยนะฮะจะต้องลดการใช้สารเคมีลงนะฮะ 50% ภายใน10 ปีนะฮะก็พบว่าเขาสามารถเข้มงวดแล้วก็ทำให้ สารเคมีจำนวนมากเลยนะฮะ มากกว่า 40% เนี่ย ถูกถอนออกจากตลาดนะฮะถูกถอนออกจากการขึ้นทะเบียนนะครับเช่นสารเคมีเหล่านี้นะครับ หรือผมจะลองเรียบเรียงใหม่นะฮะเป็นกลุ่มๆนะฮะก็เห็นว่ามีหลายตัวมากที่บ้านเราก็ใช้กันอยู่เยอะนะครับซึ่งเขาก็ห้ามแล้วนะครับ อย่างเช่นพาราควอตนี่ก็เป็นเรื่องที่สู้กันหนักเลยนะครับเพราะว่าหลายประเทศในยุโรปเนี่ยไม่ใช้แต่ EU นะฮะเคยเอาเข้ามาใหม่ก็ต้องฟ้องศาลกันเลยนะฮะในสุดนะฮะก็ชนะก็คือว่าต้องถอนพาราควอตหรือยาฆ่าหญ้ากัมม็อกโซนที่บ้านเราใช้กันเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะว่าอันตรายสูงมากนะครับทั้งผิวหนังทั้งเล็บทั้งระบบทางเดินหายใจทำให้ปอดแข็งเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องตาเรื่องระบบทางเดินอาหารนะครับ นี่ก็กินเข้าไปนะฮะแค่นิดเดียวก็เสียชีวิตนะครับมันเป็นสาเหตุการตายที่สูงมากนะครับ ผลระยะยาวนะฮะก็หลายโรคหลายอวัยวะเลยนะฮะทั้งระบบทางเดินอาหารผิวหนังโรคไตหัวใจสมองนะฮะ พาร์กินสันด้วยนะครับ คราวนี้มาดูบทเรียนของไทยบทเรียนของไทยเรามีกฎหมายควบคุมเรื่องนี้อยู่มากมายนะครับ10 ฉบับตั้งแต่ต้นทางนำเข้านะฮะจนกระทั่งถึงปลายทางถึงผู้บริโภคนะครับ แต่ทีนี้เราก็พบว่า ก็ยังใช้กันมากมายนะครับถึงแม้จะมีกฎหมายมากมายนะครับแล้วก็ผลกระทบก็เกิดขึ้นกับ ประชาชนนะครับเกิดการเจ็บป่วยมากมายนะครับ โรงพยาบาลแน่นขนาดไปด้วยผู้ป่วยนะฮะ เป็นเบาหวานมากขึ้นนะครับจากเดิมปี 2539 แค่ 1 กว่าเปอร์เซ็นต์ปี 52 ตอนนี้ 6.8% ของประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไปเป็นเบาหวานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น โรคอื่นๆก็จะตามมานะครับเดี๋ยวก็นิ้วเท้าเน่านะฮะเดี๋ยวก็เป็นโรคหัวใจเดี๋ยวก็เป็นโรคสมองโรคไตนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ นะฮะก็ ผลกระทบต่อสารเคมีมากมายจริงๆนะฮะประเทศไทยมีเกณฑ์การขึ้นทะเบียนนะฮะ มี9ข้อ10ข้อนะครับแต่ปรากฏว่า มีเกณฑ์ในการที่จะห้ามการใช้หรือเพิกถอนเนี่ยนะฮะมากมายแต่กลับไม่ค่อยมีการเพิกถอนนะฮะ การขึ้นทะเบียนเกิดขึ้นอย่างง่ายดายนะครับเป็นที่น่าแปลกใจมากนะฮะอย่างเช่นที่ห้ามไปแล้ว62รายการนี่นะครับแล้วก็หลังจากปี43เองนะครับก็มีอีกบ้างนะครับไม่กี่รายการนะครับเป็นไปอย่างเชื่องช้านะครับทั้งที่หลายประเทศเขาก็แบนกัน เราก็เลยนำเข้ามากขึ้นทุกทีนะครับ นะฮะแล้วก็นำเข้าสูงสุดก็มีหลายตัวนะครับ อันนี้ก็หลายประเทศเขาก็ไม่ใช้กันแล้วบ้านเราก็ยังใช้กันมากมายนะครับ แล้วคนไทยตอนนี้ตายด้วยมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับปีละประมาณ 56,000 นะครับที่ไม่ตายอีกปีละเป็นแสนกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความทุกข์เกิดขึ้นมากมายเรารณรงค์เรื่องนี้นะฮะนับ10ปี นะครับรณรงค์ทีก็มีการ แบนทีนะครับตอนนั้นพยายามที่จะให้มีการแบน6ชนิดนะครับก็แบนให้อยู่สัก2ชนิดนะครับ แต่ที่แบนแล้วเนี่ยก็ยังมีการขายมีการจำหน่ายหลังร้านอยู่นะครับมากมายนะครับไปหาดูได้เลยอย่างปัจจุบันเราพยายามรณรงค์เรื่อง4ตัวนี้นะครับก็พบว่า ก็ยากเย็นแสนเข็ญมากเลยนะครับ หลายฝ่ายก็เข้าใจว่าคงจะ มี ความพยายามนะฮะที่จะ ไม่ให้แบนนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ลองสรุปนะครับว่าแล้วเพราะฉะนั้นเมืองไทยควรจะเป็นยังไงต่อ จากบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยจะต้องเอาเกณฑ์ ที่เรียกว่า Hazard Based Cut Off Criteria มาใช้นะครับก็คือว่าถ้ามีข้อมูลหลักฐานบ่งชี้สอบไปว่าอันตรายต่อมนุษย์นี่นะแบนเลยนะครับเนี่ยตาม EU นี่เลยนะครับข้อใดข้อหนึ่งก็พอไม่ต้องมีหลายข้อ แล้วก็สารเคมีที่ทั่วโลกยอมรับเช่นสารเคมีกลุ่มที่ตกค้างเรื้อรังยาวนานนี่นะครับตาม Stockholm Convention เนี่ยนะฮะก็แบนเลยนะครับเดี๋ยวนี้จากเดิมมี12ตัวตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีก9ตัวแล้วนะครับทั้งใน สารเคมีที่ใช้ในภาคเกษตรนะครับเช่นตัวนี้หรือว่าใช้ในภาคอุตสาหกรรมนะครับอันนี้เราก็ควรจะห้ามเลยนะฮะ เราก็อาศัยงานวิจัยนะฮะจากต่างประเทศเนี่ยนะครับซึ่ง คิดว่า perfect มากนะครับสมบูรณ์นะฮะที่หางานวิจัยอื่นนะฮะ มาเทียบเคียงได้ยากนะครับเช่น Agricultural Health Study ของอเมริกาเนี่ยนะครับถ้าพบว่าเป็นพิษนะฮะเป็นอันตรายต่อมนุษย์เนี่ยแบนเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยเสนอนะครับรายชื่อสารเคมีนะฮะจากข้อมูลหลักฐานของต่างประเทศเนี่ยควรจะแบนนะครับ คำถามส่งท้ายครับ ที่บอกว่าสารเคมีบางตัวปลอดภัยกว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงหรือไม่ จากข้อมูลหลักฐานต่างๆเหล่านี้ชี้ว่าไม่จริงนะครับเพียงแต่เรายังไม่ได้ติดตามหรือใช้มันอย่างยาวนานพอนะครับ อันที่สองการปลูก พืชนี่นะฮะโดยใช้สารเคมีกับไม่ใช้สารเคมีอย่างไหนใช้ปัญญามากกว่ากันนะฮะเป็นคำถามฝากไว้ให้ช่วยกันคิดครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณหมอครับ เมื่อสักครู่คุณหมอปัตพงศ์พูดถึงคนสำคัญคนหนึ่ง